วันนี้ เป็นวันอาทิตย์ที่ 23 พฤษภาคม 2564 เป็นวันที่เลยกำหนดการ ระดมทุนมาแล้ว เงินลงทุนยังไม่ได้เข้ามาแม้แต่บาทเดียว แต่ว่ามีเงินกู้เข้ามาประมาณ 206,000 บาท แต่จริงๆแล้วเราต้องการประมาณ 1 ล้านบาท เพราะฉะนั้นแต่เรายังต้องการอยู่ประมาณ อย่างน้อยก็ประมาณ 730,000 บาท ที่จะต้อง ดำเนินการให้ธุรกิจไปต่อได้ ด้วยการที่เรา เผชิญกับ การยกเลิกสัญญากระทันหันในปี 2019 นะครับ ในช่วงปลายปี แล้วก็เรารวบรวมนะ พยายามฟื้นให้ได้ภายในปี 2020 แล้วก็เจอโควิดอีก แต่ว่า เรายัง พยายาม ประคองธุรกิจโดยการที่ สร้าง ให้บริษัทที่ใช้ขนาดเล็กให้มากขึ้นและใช้ถี่ จนได้ ปีหนึ่งประมาณ 6-7 ล้านชิ้น แล้วก็ปีนี้เราก็หวังว่าจะได้ประมาณ 10 ล้านชิ้น โตขึ้นประมาณ 30% ถ้าเราโตขึ้นทุกๆปีใน 30% ในตลาด ซัพพลายเชน ก็ถือว่าเรามีส่วนแบ่งตลาดสักประมาณ 3% 5% ก็ยังดี เราเริ่มจะถ่อมตัวลงมาเยอะ เพราะว่า <coughs> สถานการณ์ไม่เป็นใจ แล้วก็ ด้วยความ aggressive ของเราก็คือการทำตลาดแบบ ลุยอย่างเดียว ซึ่งเรา backup เราไม่ดี พอ เงินทุนเราไม่ดีพอ ก็ทำให้เราเวลาเรา มีปัญหา ซัพพลายเออร์ก็ ถอนตัวเข้าไปเยอะ ถอนตัวออกจากเราเยอะ แล้วก็ เราก็เหลือพันธมิตรที่ สนับสนุนเราอยู่ไม่กี่เจ้า แต่หลักๆก็คือยังเป็น เทนเจนอยู่ ซึ่งเทนเจนก็ให้โอกาสเราพอสมควร ก็ต้องขอบคุณเขาตรงนี้นะครับ แต่ว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ผมอยากจะบอกว่า เราต้องเปลี่ยน mindset เราพอสมควร ในเรื่องของการดำเนินธุรกิจ เพราะว่าไม่มีเงินทุนไหนจะไปในสิ่งที่ คิดว่าการทำเงินในอนาคตการทำเงินน้อยลง เปลี่ยน mindset ในที่นี้หมายถึงว่าถ้าเรา เน้นยอดขาย performance เพื่อเอาจะไปโชว์สถาบันการเงินแบบเดิมเราต้องเปลี่ยนอะไร ต้องคิดใหม่ละ ตอนนี้ต้องมาคิดว่าในส่วนของการทำกำไรมากกว่า การต่อรองในอัตราต่อรองการต่อรองในตลาด บวกกับระยะของเครดิตการเก็บเงิน อันนี้น่าสนใจในหมู่นักลงทุนมากกว่า นักลงทุนไม่ได้สนว่าคุณจะยอดขายเท่าไหร่นักลงทุนสนว่าคุณมีเงินเหลือเท่าไหร่หลังจากที่ได้ระดมทุนไปแล้ว เพราะฉะนั้น ตลาดซัพพลายเชนจะแตกต่างจากตลาดแพลตฟอร์มและตลาดสตาร์ทอัพ ยังเป็น S หรือ พูดอีกในหนึ่งก็คือยังเป็น SME อยู่ ในมุมของ SME ก็คือกระแสเงินสดของคุณเหลือเท่าไหร่ และจะปันผลเท่าไหร่ ความเป็นจริงเท่าไหร่สถิติเป็นยังไง อันนี้สำคัญกว่า ในการอัดวิดีโอในครั้งนี้ผมก็อยากจะ มองในรูปแบบของความไม่มีเสถียรภาพของภาวะเศรษฐกิจไทย <coughs> ที่ ผู้เล่นมีเยอะ กว่าเงินสดในระบบ เพราะฉะนั้นมันก็จะคัดกรอง ผู้เล่นที่ไม่มีคุณภาพออกไปโดยปริยาย อันนี้ผมเข้าใจ เราต้องการ ตลาดที่ดีกว่านี้ ตลาดเงินทุนที่ดีกว่านี้ Innovation ในการสนับสนุนเงินทุนที่ จะทำให้พัฒนาในเรื่องของ Supply เพื่อให้มีกับ Demand ให้ได้การระดมทุนที่มี Innovation มีนวัตกรรมการระดมทุนที่ใหม่ๆสำหรับคนยุคใหม่ หลายคนทำเงินได้จริง แต่ไม่มีนวัตกรรมในการระดมทุนก็ไปต่อไม่ได้ หลายตลาดต้องการเวลาประมาณ2 ปีในการ research ตลอด <coughs> และการเข้าไปครอบครองตลาดจริงๆ ก็ ไม่มีผล ผมอยากจะขอฝาก ไว้ว่าขนาดผม มี backup บริษัทเทคโนโลยีระดับข้ามชาติ บริษัทขนาดใหญ่ในจีนฮ่องกง ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากขนาดนี้ ไม่ต้องพูดถึง คนตัวเล็กตัวน้อย SMB ตัวเล็กตัวน้อยที่เขาดิ้นรน ผมไม่เห็นทางออกไทยในตอนนี้ ผมไม่เห็น ทางออกของประเทศในตอนนี้ของระบบเศรษฐกิจประเทศในตอนนี้ผมเห็นแต่การเอาตัวรอดไปวันๆของทั้งระบบ ตอนนี้ผมมาในช่วงยากลำบากที่สุดในธุรกิจ คือ 1เราออกไปประชุมไม่ได้ เราปิดดีลไม่ได้การประชุมเลื่อนไป วาระประชุมของเราไม่ใช่ประชุมที่สำคัญที่สุด ใน solution ของบริษัทใหญ่ๆหรือในลูกค้ารายใหญ่ๆ เราพยายามจะพัฒนา solution แต่ การที่เราถูกเลื่อนประชุม ไปตั้งแต่ต้นปีวันที่ 6 มกราคม จาก wave ที่ 2 แล้วก็ wave ที่ 3 มันทำให้ เราสูญเสียโอกาสทางธุรกิจ ไปไม่น้อยกว่าหลายสิบล้านบาท อยากฝากให้ ผู้ประกอบการทุกท่านนะครับเข้มแข็ง ผมไม่รู้ว่ามันจะผ่านไปยังไงแต่มันจะผ่านไปแน่นอน <coughs> และผมก็คิดว่าถ้าผ่านจากจุดนี้ไปเราจะดีขึ้น ทุกอย่างจะดีขึ้นอดทนไว้นะครับ